สวัสดีครับ นานาสาระในชีวิตประจำวันวันนี้จะมาชวนคุยในประเด็นที่ว่าพี่น้องต้องรักกัน สมัยเด็กๆเนี่ยหมะมักจะสอนเสมอว่าพี่น้องต้องรักกันนะ คำจีนโบราณเนี่ยเขามีคำพูดคำหนึ่งว่า พี่น้องเหมือนแขนขา ลูกเมียเหมือนเสื้อผ้า ดังนั้นคนจีนเนี่ยจะมีความรักในพี่น้องอย่างมากนะครับ จะช่วยเหลือกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าเรานึกถึงอดีตที่เราเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยนะครับ ก็จะเรียกว่าไม่สบายแหละ หรือพูดว่าลำบากก็ได้ แต่ในความลำบากตรงนั้นเนี่ย ในรูปถ่ายจะเห็นว่ามันมีแต่รอยยิ้มนะครับ เพราะว่าพวกเราทุกคนถูกสอนให้ รักกันช่วยเหลือกัน สังเกตดูนะครับว่ามันเป็นความสุขของครอบครัวของพี่น้องพ่อแม่ลูกที่ยิ้ม แม้จะอยู่ในฐานะที่ไม่สะดวกสบายนัก แต่มันคือความรักความกลมเกลียวที่พ่อแม่สอนเราตลอดเวลาว่าเป็นพี่น้องต้องรักกัน หมะมักจะสอนเสมอว่าเป็นพี่ ต้องเสียสละให้น้อง เป็นน้องต้องรักพี่ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้ามีขนมหนึ่งชิ้นเนี่ย เราเป็นพี่เราก็ต้องให้น้อง เพราะน้องเนี่ยเป็นน้องต้องได้กินก่อน ส่วนน้องเองถ้าได้ขนมจากพี่มาแล้วเนี่ย จะกินคนเดียวก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ก็ต้องมีความรักให้พี่ นั่นหมายถึงแบ่งขนมให้พี่กินครึ่งหนึ่ง นี่คือคำสอนที่หมะสอนพวกเรามาเสมอว่าเป็นพี่น้องต้องรักกัน เงินทองไม่ใช่เรื่องสำคัญ หาใหม่ได้ แต่ความเป็นพี่น้องเนี่ยมันมีไปจนวันแรกที่เกิดขึ้นมาจนถึงวันที่ตายจากกัน ดังนั้นใครก็ตามนะครับที่มีพี่มีน้องเนี่ยอาจจะเคยทะเลาะกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง เหตุผลเพราะว่าเมื่อทุกคนโตขึ้นเนี่ยทุกคนก็มักจะมีความเป็นตัวของตัวเอง ประสบความสำเร็จบ้างมากน้อยแล้วแต่กันไป แล้วก็จะมีความเชื่อของตัวเองมากขึ้น เพราะว่าโตขึ้นมีประสบการณ์ส่วนตัวมากขึ้น จึงเริ่มมีความรู้สึกว่ามีความมั่นใจ มีความเข้าใจในตัวเอง จนทำให้บางครั้งความเป็นพี่น้องเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้ในการพูดคุยกัน แต่ถ้าเราหลับตานึกภาพ ในวัยเด็กของเราเนี่ย เราจะกลับไปเป็นคนที่น่ารักเหมือนเดิมนะ พี่น้องทุกคนจะรู้สึกว่า เออ ภาพในอดีต มันเป็นภาพแห่งความสุขนะ ไม่ว่าใครจะเก่งกว่าใครหรือไม่ก็ตาม หรือว่าวันนี้ใครจะเป็นอย่างไรก็ตามเนี่ย แต่ความเป็นพี่น้องเนี่ยเมื่อ สี่ห้าสิบ ปีแล้วมันเหมือนเดิม แล้วจะทำให้ความรักของพี่น้องเนี่ยแน่นแฟ้นเหมือนเดิม กลับมามีความรู้สึกที่ดีเหมือนเดิม เป็นธรรมดาครับ คนเราเนี่ยพอถึงเวลานึงเนี่ยผ่านไปเนี่ยด้วยความยุ่งยากของงานความเครียด สิ่งต่างๆที่ประดังเข้ามาในชีวิตเนี่ยอาจจะทำให้ละอาจจะทำให้เราละเลยลืมเรื่องพวกนี้ไปได้ ลองเอาภาพเก่าๆมาดูนะ แล้วเราจะย้อนกลับไปในความรู้สึกที่ดีในวัยเด็กของเรา แล้วเราจะรู้สึกว่า พี่น้องมีค่ามากๆนะครับ ก็หวังว่าทุกครอบครัวที่มีพี่น้องที่ยังรักกันดีอยู่ ก็ดีใจด้วย ส่วนพี่น้องคนไหนที่เริ่มจะมีความขัดแย้งทางความรู้สึกกันบ้าง หลับตานะ นึกถึงภาพในอดีต ตอนที่ยังอยู่รวมกันอยู่ยังไม่ได้แยกครอบครัว แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าความสุขที่แท้จริงของคำว่าพี่น้องมันอยู่ตรงไหนกันแน่ เจอกันใหม่ในพอดแคสต์หน้านะครับ สวัสดีครับ